การลงทุนในพื้นที่ของ อี อี ซี นะครับพามาติดตามความเคลื่อนไหวนะครับในแวดวงธุรกิจการเงินกันบ้าง ต้องบอกว่าเรียกเสียงฮือฮากันไปทั้งตลาดนะครับหลังจากที่ไทยพาณิชย์ประกาศปรับโครงสร้างองค์กรครั้งใหญ่นะครับเขาเตรียมที่จะมีการจัดตั้งบริษัทแม่แห่งใหม่ขึ้นมา ภายใต้ชื่อว่า เอส ซี บี เอ็กซ์ ก็จะให้บริษัทแห่งนี้นะครับเป็น Holding Company นะครับแล้วก็เตรียมที่จะดันเข้ามาจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย แทนหุ้นของ เอส ซี บี ที่ซื้อขายในปัจจุบันด้วย ซึ่งการเดินหน้าปรับโครงสร้างองค์กรของไทยพาณิชย์นะครับต้องการที่จะยกระดับนะครับจากธุรกิจธนาคาร หรือว่าธุรกิจ banking นะครับไปสู่การเป็น tech company อย่างเต็มรูปแบบ โดยคุณอาทิตย์นันทวิทยาประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และประธานกรรมการบริหารของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับบอกว่าทางกลุ่มไทยพาณิชย์ครับได้มีการจัดตั้งบริษัทแม่ภายใต้ชื่อ เอส ซี บี เอ็กซ์ เพื่อที่จะเร่งขยายนะครับธุรกิจเชิงรุกเข้าสู่ธุรกิจการเงิน และแพลตฟอร์มอย่างเต็มรูปแบบ เป็นการเตรียมความพร้อมนะครับเข้าสู่สนามการแข่งขันแบบใหม่ที่กำลังเกิดขึ้น และก็เป็นการยกระดับนะครับสู่กลุ่มบริษัทเทคโนโลยีการเงินในระดับภูมิภาคด้วยนะครับภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้า โดยเมื่อวานนี้เองนะครับมีการประชุมของคณะกรรมการของไทยพาณิชย์นะครับมีมติเห็นชอบนะครับให้นำเสนอต่อที่ประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้น ซึ่งก็จะมีขึ้นนะครับในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พิจารณานะครับเพื่อที่จะอนุมัติแผนการปรับโครงสร้างกลุ่มธุรกิจทางการเงินของไทยพาณิชย์ และก็แผนการปรับโครงสร้างการถือหุ้น โดยธนาคารนะครับจะมีการจัดตั้งบริษัทมหาชนจำกัด คือบริษัท เอส ซี บี เอ็กซ์ จำกัดมหาชนนะครับเพื่อที่จะประกอบธุรกิจนะครับเป็นบริษัทลงทุน หรือว่าเป็น holding company แล้วก็จะนำเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย แทนที่หุ้นของธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า เอส ซี บี ที่มีการซื้อขายอยู่ในปัจจุบัน หลังจากนั้นนะครับทางธนาคารนะครับก็จะมีการโอนหุ้นนะครับซึ่งธนาคารถือในบริษัทย่อยเนี่ยให้กับ เอส ซี บี เอ็กซ์ หรือว่าบริษัทย่อยของทาง เอส ซี บี เอ็กซ์ อีกที รวมไปถึงนะครับมีการโอนธุรกิจบัตรเครดิต ธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกัน ให้กับทางบริษัทย่อยนะครับที่จะมีการจัดตั้งขึ้นใหม่ด้วย คุณอาทิตย์บอกเลยนะครับว่าต่อไปนี้ไทยพาณิชย์เนี่ยจะไม่ใช่แค่ธนาคารในความหมายเดิมอีกต่อไป แต่จะมีการแปลงสภาพนะครับกลายเป็นกลุ่มธุรกิจเทคโนโลยีทางการเงินหรือว่า Tech Company อย่างเต็มรูปแบบด้วยนะครับ แล้วก็มีการตั้งเป้าหมายด้วยนะครับว่าภายใน ห้า ปีข้างหน้า หลังจากมีการปรับโครงสร้างองค์กรแล้ว เขามีการวางเป้าหมายแบบนี้ว่าฐานลูกค้าเนี่ยจะเพิ่มเป็น สองร้อย ล้านคน จากปัจจุบันนะครับที่ทางธนาคารไทยพาณิชย์นะครับมีลูกค้ารวมประมาณ สิบหก ล้านคน แล้วก็จะดันให้ earning หรือว่ากำไรนะครับเติบโตเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เท่าตัวด้วยกัน Market Cap เองนะครับก็จะปรับเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่ง ล้านล้านบาทครับ แล้วก็เตรียมที่จะมีการผลักดันนะครับให้บริษัทย่อยภายในเครือนะครับเข้ามาจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหุ้นเพิ่มเติมเพิ่มเติมอีก เรียกว่าเป็นการปรับองค์กรครั้งใหญ่เลยนะครับบรรดาคู่แข่งต่างๆ คงต้องร้อนๆหนาวๆไปตามๆกันนะครับ
ค่ะ
แต่แน่นอนว่าคนที่จะได้รับประโยชน์มากที่สุดก็คือผู้บริโภคอย่างพวกเราทุกคนนั่นเอง
ใช่ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้ไปติดตามเศรษฐกิจรอบวันค่ะ